สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักหน้าภาพรวมของชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูความรักนะคะ ของชาวราศีธาตุลมกันเลยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปเนาะ ธาตุลมใบแรกนะคะเป็นหมายเลขสิบหกนะคะ Patience Patience หมายเลขห้าสิบนะคะ Angel of Strength ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลขสามสิบแปด Four Chakra Archangels Raphael ความอดทนจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ ชาวราศีธาตุลม ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการฮีลตัวเองนะคะ สร้างแรงใจให้กับตัวเอง ช่วงนี้กำลังแรงใจของตัวเองจะดีมากขึ้น พลังงานคุณจะเป็นบวกมากขึ้น แต่มันเหมือนกับมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องให้ตัวคุณเองเนี่ยอดทนรอนะคะ มากกว่าที่จะ เอ่อ มันเหมือนมันมีเรื่องเข้ามาทดสอบความอดทนนะคะ อดกลั้นของคุณมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ ดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรต่อ ชอบบูดนะคะ ช่วงเวลาของการเคลียร์ อดทนให้บางสิ่งบางอย่างมันจบ อดทนให้ได้รับความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ Chaos and Conflict บางคนตอนนี้อยู่ในช่วงของคำว่าชีวิตความรักนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างวุ่นวายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของตัวคุณเองเนี่ยจะต้องได้รับการเคลียร์ ต้องได้รับการแก้ไข แต่มันจะต้องพึ่งความอดทนของตัวคุณก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดทนมากๆกับความรักตอนนี้ ฝึกความอดทนเป็นที่สุดนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ใต้สำรับเป็นไพ่ Go to the sea นะคะการให้เวลาตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปดีลกับปัญหามาก ไม่ต้องเอาปัญหาใส่ตัวเอง ช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ของตัวเองด้วย เพราะเมย์รู้สึกว่าชาวราศีธาตุลมคุณอาจจะต้องดีลกับความกดดัน แล้วต้องกับความอดทนอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษกับปัญหาความสัมพันธ์ หรือว่าปัญหาของคนในครอบครัวที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคน ไพ่บอกว่าช่วงต้นเดือนนี้อาจจะต้องอดทนให้เรื่องราวมันเคลียร์นะคะ ให้มันคลี่คลาย แล้วเดี๋ยวปลายปลายเดือนเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้นเดือนมันรู้สึกว่าคุณจะต้องอดทนก่อนนะคะ บางคนคุณรู้สึกเหงา รู้สึกต้องทำ จะต้องเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัวเอง ทำอะไรไม่ได้ได้แค่อดทน รู้สึกว่าตัวคนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีใครอยู่ข้างกายนะ นี่คือชาวราศีธาตุลม นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณก็สามารถฟังกันต่อได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่มาดูว่าตัวคุณเองพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ความคิดความรู้สึกของชาวราศีธาตุลมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ คลิปมาช้าหน่อยขออภัยนะคะ แต่มาแล้ว มาแล้วนะ เพราะว่าติดธุระส่วนตัวนิดนึงนะคะ Oh my god นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ Nine of Swords นะคะ คิดเยอะคิดมากไพ่ The Strength กับ Angel of Strength ขึ้นมา คุณเองอยู่ในสภาวะของความกดดัน ในสภาวะของความที่จะต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ มันเหมือนมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองจะต้องแบกรับ เก้าถ้วยนะคะ แต่เมย์มองว่าตัวคุณเองยังบาลานซ์ชีวิตตัวเองได้ดี ยังหาความสุขให้กับตัวเองได้ หกถ้วย เรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ที่มันทำให้คุณจะต้องเครียดนะคะ The World ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคืออยากจะให้คำว่า balance คำว่า harmony นะคะ ความสุข ความสงบ มันกลับมาในความรักความสัมพันธ์อีกครั้ง อยากจะให้เรื่องเครียดปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันจบลงไปนะคะ มันอยากจะให้มันจบลงสักทีอะ บางคนธาตุลมตอนนี้คุณอาจจะเจอพลังงานของดาวเสาร์ที่เมย์รู้สึกว่าเขาอาจจะเข้ามาทดสอบนะคะ ความอดทนของคุณในช่วงนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าคุณเองจะต้องอดทนมากๆนะคะ มันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องแบกรับในช่วงนี้นะ แต่เมย์มองว่าถ้าพ้นช่วงนี้ไปได้คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกับสิ่งที่คุณอดทนมา ขยายไพ่เก้าดาบค่ะ คิดเยอะคิดมากเรื่องอะไร Judgment คุณอยู่ในช่วงที่อยากจะหลุดพ้นจริงๆอะ เก้าดาบกับไพ่ Judgment อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องกังวลหลายๆอย่าง แต่เมย์มองว่าคุณเองอยากจะหลุดแล้ว ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว อยากที่จะให้หลายๆอย่างมันปัญหามันจบ มันเคลียร์ มันวุ่นวาย มันเหนื่อยนะคะ ไม่อยากทะเลาะแล้ว ไม่อยากมีปัญหาแล้ว คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีเมษค่อนข้างเด่นชัดในพลังงานของคุณ คุณน่าจะต้องดีลกับคนที่คุณเองทำอะไรมากไม่ได้จะต้องอดทน เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้แล้วเขาไม่ได้ฟังคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ self-center นะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องวน กับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องขึ้นกับเขานะคะ คุณจะต้องยอมเขา คุณจะต้องฟังเขา ช่วงนี้คุณกำลังหาหนทางหาวิธีที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ หาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข บางคนเป็นพลังงานของคนที่เมย์รู้สึกว่าคุณอยากที่จะกลับไปมีความสุขกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยากที่จะดีลกับปัญหาความรักที่มันมีอยู่ตอนนี้ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อยากจะไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่อยากที่จะต้องมาอยู่ในสภาวะกดดันแบบปัจจุบันที่คุณมีอยู่เนาะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ คุณเองมีโอกาสโชคดีเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นไพ่ Queen of Pentacles ถ้าคุณเองรอในเรื่องของการเงินเนาะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างนิ่ง นิ่งมากยิ่งขึ้น อดทนเก่งเป็นที่หนึ่งนะ <laughs> ชาวราศีธาตุลม จริงๆธาตุลมเมย์มองว่าบางครั้งคุณอาจจะมีความใจร้อนได้ เนื่องจากเป็นธาตุลมมาไวไปไว แต่ว่าช่วงนี้อุปสรรคสถานการณ์มันทำให้คุณจะต้องเป็นคนที่อดทนมากขึ้นนะคะ กว่าเดิมนั่นแหละเนาะ นี่คือพลังงานของคุณอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดและรู้ เขาคนนั้นคนที่คุณดีลอยู่เนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ แต่ก่อนที่จะไปดูพลังงานของเขาขออนุญาตขายของหนึ่งนาที <laughs> นะคะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณเห็นอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรใหม่ๆก็คือเป็นกำไลหินนะคะ มงคลเสริมดวงเมย์จะจัดทำให้ตามพื้นดวงของใครของมัน คุณสามารถแจ้งเมย์ได้ว่าคุณอยากที่จะให้ตัวเองเนี่ย อยากที่จะเสริมด้านไหนนะคะ เมย์ก็จะดูให้พิจารณาให้ ให้คำยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ในเรื่องของการทำกำไลหินเสริมดวงนะ แต่ว่าบอกก่อนว่าตอนนี้มันเป็นรอบ Pre-sale นะคะ จะเป็นรอบที่จะมีส่วนลดพิเศษให้กับทุกคน แล้วก็ขอคนที่รอได้ เพราะว่าเมย์จะทำการจัดส่งให้หลังจากทำพิธีใหญ่เสร็จแล้ว ก็คือหลังจากวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ เป็นต้นไป ก็คือน่าจะจะทำการจัดส่งเร็วที่สุดคือวันที่ แปด กรกฎาคมหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ พิธีจะจัดขึ้นที่วัดก่อโชคนะคะ อ่า อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะ ถ้าใครเป็นคนเชียงใหม่ก็ไปเจอกันได้ที่งาน เพราะเมย์ก็จะไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะต้องเอากำไลของแต่ละคนนะคะ ไปทำพิธีเนาะ ก็นะคะ ตอนนี้มีกำไลนะคะที่ทำนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจ งบมากงบน้อยอะไรก็ทักมาได้ เมย์ไม่ได้ใจร้าย เมย์ไม่ได้ตั้งราคาแพงมาก อยากให้ทุกคนได้นะคะ ไปจะได้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตพลังงานดีๆเนาะ เสริมชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ The Strength ขึ้นมาใบแรก แปลกนะ ตัวเขาเองก็รู้สึกกดดันเหมือนกัน ต้องรับมือกับอะไรเหมือนกัน ไพ่ Page of Wands แต่ตัวเขาเองเป็นคนที่ถือยศถืออย่างเจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่โปรไฟล์ดี คนที่ทำงานเกี่ยวกับสายราชการตำแหน่งดีๆนะคะ ตำแหน่งสูงๆที่คุณจะต้องดีลอยู่นะคะ ไพ่ Page of Swords เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขามองว่าคุณเองอะเอาแต่ใจ รู้สึกว่าคุณเองไม่ได้ฟังเขา แล้วก็คุณเองมีความเป็นเด็กในตัวเอง นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ มันเหมือนเขารู้สึกตัวเองก็ต้องอดทนกับคุณเหมือนกัน ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา แต่คนคนนี้ถ้าคุณต้องการให้เขารู้สึกผิด ถ้าพลังงานตอนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาเองไม่ได้คิดว่าตัวเองผิด แต่เขามองว่าตัวเขาเองจะต้องอดทนกับความเป็นคุณ อดทนกับความเป็นเด็กของคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมหรือมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า มันเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ แต่เขามองว่าคุณเองอะเป็นคนที่ดีนะ เขาชอบคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง บางครั้งเขาก็มองว่าคุณเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างดีลยากหรือหัวแข็งเหมือนกัน คุณทั้งสองคนอาจจะอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่นะคะ อาจจะเสือกับเสือมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวพ่อตัวแม่มาเจอกันก็อาจจะไม่ได้ยอมลงกันสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ Queen of Swords ขึ้นมา เขาเองก็ไม่ได้ยอมคุณนะ เขาเองก็แข็ง คุณก็แข็ง ไพ่ Death ขยายไพ่ Page of Wands นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้หมดก่อนนะ Page of Swords ขยายไพ่ Eight of Coins ตัวเขาเองเมย์รู้สึกว่ายังติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ มันยังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหน ยังมี passion ยังรักคุณอยู่ เมย์รู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีคนอื่นนะคะ เพราะว่าใจเขาเองก็อยู่ที่คุณนั่นแหละ คุณเองเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเข้าขากันได้ดี ถึงแม้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีเรื่องของอีโก้เข้ามานะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าตัวเขาเองก็โอเคกับคุณมากๆ และรู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆเหมือนกัน ใต้สำรับเป็นไพ่แฮงแมน สภาวะอดทนนะคะ สภาวะของการหยุดนิ่ง ถ้าทะเลาะอะไรกัน ถ้าคุณหวังให้เขาง้อเนี่ย เมย์มองว่าก็มีโอกาสที่เขาจะมาง้อนะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่อาจจะทักมาคุยมากกว่า อาจจะไม่ได้มาง้อตรงๆ อาจจะไม่ได้มีคำว่าขอโทษ แต่อาจจะมีการคุยกันลักษณะที่แบบว่าทักมาถามนู่นถามนั่นถามนี่ชวนคุยเรื่องงาน ชวนคุยนู่นคุยนั่นคุยนี่แบบไร้สาระนะคะ หรืออาจจะเอาเรื่องอื่นมาอ้างในการพูดคุยกับคุณ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่อีโก้เยอะเหมือนกัน ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องก็คือพิจิก อ่า ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เน้นสิงห์กับเน้นเมษนะคะ แล้วก็อาจจะมีธาตุดินบางส่วนนะคะ กันมังกรพฤษภ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ มัน มันรักนะ มันชอบ แต่ว่าก็ยากเหมือนกัน ถ้าจะให้ตัวเขาเองลดอีโก้มาคุยกับคุณ <laughs> นะคะ เออ ไม่ได้มีคนอื่นนะคะ แต่มันน่าจะมีการทะเลาะกันภายใน หรือว่าน่าจะมีเรื่องของการที่คุยกันไม่เคลียร์ไม่ลงตัว ทะเลาะกันอยู่นั่น มีปัญหากันอยู่นั่น อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเขารักคุณนะ อืม โอเค มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณ Forgiving and learning as you release and heal the past, you experience more love in your present moment นะคะ การเรียนรู้ที่จะให้อภัยในอดีตจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าอย่างน้อยก็จะทำให้คุณดึงดูดความรักที่ดีมากขึ้นเข้ามานะคะ Recognition someone from your past is returning to your life มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Heart to heart conversation honestly discuss your feeling with each other ปลดปล่อยให้ตัวเองได้เป็นอิสระ มีโอกาสที่จะได้พูดคุยเปิดใจกันแบบตรงๆนะคะ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น Free yourself it's time to take back control of your life บางครั้งมันอาจจะถึงเวลาที่คุณเองจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะ Retreat time it's time to disconnect from the world อาจจะถึงเวลาที่อาจจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้ ให้ ให้ไปอยู่กับตัวเองนะคะ ไปอยู่ธรรมชาติบ้างนะคะ ไม่ต้อง จะพูดยังไงดี retreat คือการที่ตัวคุณเองได้ปล่อยให้ตัวเองว่างบ้าง ปล่อยให้ตัวเองได้เยียวยาบ้าง ให้เว- ให้เวลาตัวเองได้ ได้พักผ่อนบ้างนะคะ เป็นลักษณะประมาณนั้น บางคนคุณอาจจะมีในเรื่องของความกดดันจากที่ทำงาน จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากชีวิตประจำวันนะคะ ก็ให้เวลาตัวเองไปพักผ่อนบ้างนะคะ โอเค มาดูว่าเขาคนนั้นถ้าบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไร เขาคนนั้นถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไร I don't react when people mention you เขาบอกเวลาใครถามถึงคุณอ่ะ เขาก็จะไม่พูดอะไร นิ่งๆเฉยๆ ตามประสาของคนที่มีอีโก้ I hide behind material thing คนคนนี้แอบซ่อนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความรู้สึกความอ่อนแอ ภายใต้วัตถุนะคะ ภายใต้วัตถุนะ อืม มาดูว่าเขาเองอยากจะบอกอะไร You were the best thing in my life เขาบอกว่าคุณเองอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา I am becoming a better person เขาเองเป็นคนที่ดีขึ้น กำลังเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ I replay our conversations over and over เขาบอกว่าเขาคิดถึงบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาตลอดนะคะ ในหัวเขาตลอดเวลา I wish things could be different เขาบอกว่าเขาอยากจะให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันแตกต่างไปจากนี้ I feel you even though we are apart เขาบอกว่าต่อให้เราสองคนน่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออยู่ไกลกัน เขาก็รู้สึกถึงคุณเสมอนะคะ I want to feel that way again เขาอยากมีความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก ความสุขนะคะ เอ่อ ในความสัมพันธ์เขาอาจจะอยากให้ความรักแบบนั้นนะ ความรู้สึกแบบนั้นมันกลับมานะคะ I left when I saw you with someone บางคนเขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป เพราะเขาคิดว่าคุณเองมี คุณเองมีคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันก็ได้ We will be together again นะคะ เราสองคนจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค มาดูว่า The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวเลขบนไพ่ สิบหก ห้าสิบ สี่สิบสอง สามสิบสาม สามสิบแปด เลขเจ็ด อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณและก็เขานะคะ หมายเลขแปด Love who you are you are divine delightful and deserving of the wonderful thing life has to offer นะคะ เขาบอกว่าไพ่อยากจะให้คุณรักตัวเอง รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเองนะคะ คุณคือ divine คุณคือพลังงาน คุณคือสิ่งที่ดี คุณตัวเองคือสิ่งที่มีค่านะ ดังนั้นน่ะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิตเสมอนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก โอเค มาดูว่าไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะ The Sacred Union Beloved within inner and outer relationship เมย์รู้สึกว่าคุณทั้งสองคนรักกัน ไพ่มันบอกว่า beloved within คือการที่คุณจะต้องถูกรักอะจากภายใน คือคุณต้องรักตัวเองจากภายในก่อนนะคะ มันถึงจะส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น คุณทั้งสองคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการรักตัวเองเกินไป นะคะ อาจจะรักตัวเองอยู่แล้ว แต่รักตัวเองจน จนเกินไป มันจนกลายเป็นว่าการรักตัวเองมาทำให้ตัวคนทั้งสองคนน่ะมันมีอีโก้ ก็เลยไม่ยอมกันนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เขาบอกว่าการรักใครสักคนหนึ่ง การรักตัวเองแบบไม่มีอีโก้ ไม่ได้ยึดอัตตาตัวตนมากนักนะคะ ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ แล้วก็พึ่งความเมตตาให้มากๆในความรักความสัมพันธ์ จะทำให้ความรักหรือปัญหาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ดีนะคะ แล้วก็จะได้เคลียร์ได้เนาะ ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ได้เป็นการอ่านที่เมย์รู้สึกว่ามีมือที่สามนะคะ แต่น่าจะเป็นในเรื่องของอีโก้มากกว่านะคะ เนาะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ฟังคลิปมาจนถึงตอนนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย